วันนี้เราจะเล่น พับจี แล้วก็วาโลด้วยใช่ไหมพี่
ใช่เล่นหมดทุกเกมเลยเล่นยันตี
โอเคครับผม
ตีหนึ่งอ่ะ
ไม่
มึง
ไม่เพราะว่าเรากว่าจะนัดกันได้ใช่ป่ะพี่เออ
รวมมิตรที่อะไรขนาดนั้น
ใช่เราต้องเล่นให้ครบปะ
แล้วแบบคลิปพวกพี่ก็จะมีแบบเออคลิปพี่ก็จะมีแบบ Delta Force
เอ
พับจี
อ
แล้วก็อยู่ดี
ก็
อ๋ออันนี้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 มึงเรียกมึงเรียกรวมตัวเพื่อมาเก็บ
ก็มีวาโลอีก
footage เหรอ
กูต้องเล่นเมื่อ
เออ เอ้า
ผมผมให้
เรียกรวม
วานซืน
พวกพี่เก็บ footage ไง
เมื่อ
มึง
เอา
วานซืนที่กูต้องเล่นคนเดียวอ่ะเพราะกูไม่มี
เออ
footage นะเว้ยไอ้สัตว์
อ๋อไอ้เหี้ย
เด็กตัดต่อบอกพี่คลิปหมดแล้วนะครับ ได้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 
อ๋อนี่คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นัดให้แป๊บนึง
รวมตัวเก็บ footage
ไอสัตว์เอ้ย
แล้วหน่อยวะ
เฮ้ยเออว่ะไอแทน
อะไร
ร้านเติมเกมมึงมันเติมเกมนานปะ
ไม่นาน
แบบ add ปุ๊บได้เลยเหรอ
ได้เลย
อยากอยากซื้อมีดอ่ะ
เดี๋ยว
ไอ้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดอย่าพูดชื่อร้านนะกล้าม
พี่ซื้อเหรอ
อ่าอ่า
มาตีมือ
อ่า
อ่า
อ่ามึงมีสิทธิพิเศษอะไรไหมไอ้แทน
เออ มีมีมี
แบบ แบบใส่โค้ดมึงอะไรอย่างเงี้ยหรือลิงก์มึงอ่ะ
อ่าบอกเขาเลยบอกเขาเลย
มีบ้ามีบ้าอย่าเพิ่งมีหรือเปล่า
มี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 
อ่าถ้ามีก็เติมที่แทนแต่ถ้าไม่มีมาที่กูกูใส่โค้ดได้เหมือนกันแต่ถ้าไม่มีมาที่กูกูใส่โค้ดได้เหมือนกัน
ทำไมทำไมร้านเดียวทำไมเขาไม่แบบมีร้านหนึ่งแล้วจ้างแม่งสี่คนเลยวะจะได้เออขายกันถล่มทลายไปเลยเฮีย
เออจ้างเรามาเหมาไปเลยปะ ก็จริงก็จริง
งง
แม่งสี่คนสปอนเซอร์แยกร้านเลยสัตว์
จริงครับ
ทำไมพี่ไม่เหมาไปแพ็กเกจไปเลยวะครับ
เอ้ยแต่ถ้าถ้าเราซื้อมีดไออันเนี้ยคือมันการันตีเลยนี่ใช่ปะที่จ่ายห้าพันสอง
ใช่ใช่ใช่มันคือ bundle มันกดแล้วได้เลย
อ๋อ
กูซื้อมาเล่นเกมแรกกูยิงร้อยห้าสิบห้าคิว
เฮ้ยไอ้บอย
เฮ้ยว่าจะ
มึงเอาตึงเลยเหรอบ้าจัด
เออ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยพี่
บ้าจัดบ้าจริงไอ้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะกูถามก่อนมีดมีดอัน <coughs> อันเก่าหรืออันใหม่สวยกว่าคัดเอฟ
อันใหม่
โอเค
อันใหม่สวยกว่า
กูขอสองนาที
อันเก่านี่คือสีขาวใช่ไหม
กูนั่งดู
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยสีขาวมันขี้เกียจไอ้เหี้ยแทนใช้คนเดียว
อย่าว่าพี่แดน
คนเรารสนิยมไม่เหมือนกันเว้ยอ่ะแต่อันใหม่สวยปะล่ะแทน อ่ะคุยใครอ่ะ
อ้าวคุยกับใครอ่ะเออ
แทนงอนเลยว่าแค่นี้เองเว้ยอ่ะ
เยี่ย
นี่แค่ว่าไม่เองโอ้โห
ไม่ต้องเสียใจนะ เฮ้ยทำไมมันกดเติมไม่ได้วะ
ไอ้สัตว์ เสียงหาย
เฮ้ยนี่มาแล้ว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 
เสียงหาย กูจะบอกว่ากูตอนแรกอ่ะมันมีรุ่นน้องกูที่เล่นจากเซิร์ฟจีนใช่ไหม
อ่า
ตอนมีดแดงมันวางขายอันแรกอ่ะน้องมันบอกว่าพี่อย่าเพิ่งซื้อมีดเนี่ยมันหลอกตบเดี๋ยวมันจะมีอันสวยๆมาอีกสองอันให้รอ
อ่าอ่า
อันนั้นคืออันนั้นคือกูรู้ล่วงหน้ารู้รู้ล่วงหน้าเป็นเดือนละ
สีขาว
อ่า
กูก็รอจนเห็นมีดสีขาวใช่ป่ะสีขาวกับสีดำแล้วทีเนี้ย
เออ ไอสองอันเนี้ยแหละ
กูอ่ะเห็น เออกูดูแล้วเฮ้ยชอบสีขาวอ่ะกูซื้อสีขาวเลยแค่นั้นเลยเว้ยไม่มีอะไรกูชอบสีขาวซื้อสีขาว
เออ
แล้วเมื่อกี้มึงบอกสีขาวขี้เกียจ
เอาเหี้ยกูหลุดไอ้สัตว์จะกดเติมเกมแล้วหลุดเฉยเลยอะไรวะเพราะกูกูไม่มีร้านเติมเกมไงกูเศร้าไงกูเลยต้องมาเติมเนี่ยสามพันสี่ร้อยหกสิบบาทไอ้เหี้ย
มึงไม่ยอมเล่นเกมที่มัน
เฮ้ยเดล
เอา spawn ได้ไง
Delta Force ก็ spawn ได้ปะ
มึงเล่นแต่เกมสมองกล้ามไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย Delta Force ก็ได้ปะ พับจี อ่ะกูแบบอยากจะทำคอนเทนต์ skin เวลสิบอ่ะแต่แบบมันไม่มีร้านเติมเกมมันเติมแพงกูก็เลยเบรกไว้ก่อนไงนิดนึงนิดนึง
น้องชายเราไม่มีเลยว่ะ
ขายไปทันนิด
โน
ใครเหรอพี่
เดี๋ยวพี่รับเปิดให้พี่ให้เดือนแปดแสนหก
ผมเหรอ
โอ้โห
โหพี่แปดแสนหกเลยเหรอ
โอ้
อืมพี่ให้เดือนแปดแสนหกแต่หนึ่งเดือนกล้าต้อง
โห
stream สามสิบสองวันวันละยี่สิบห้าชั่วโมง
ฮะ
ผมขออยู่เฉยๆแล้วกันพี่
แปดแสนหกเลยนะเว้ย
ผมผมชอบนอนประเด็นนะ
stream นอนเนี่ย stream นอน
<laughs> ทีมนอนเหรอเฮ้ยแต่ผมมีมีเจ้าหนึ่งครับผมเติมประจำอยู่แล้ว ผมได้เป็นราคาแบบนี้เลย
พิเศษอ่ะพิเศษอ่ะ
จริง ใช่เติมมาประมาณแปดปีแล้วพี่
เฮ้ย มึงเติมนานจังอ่ะ
อืม ยังไม่เข้าเลยตอนเนี้ย ตลกไหมพี่ผมตลกปะ
เออเออตลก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  ดีดีดีกาดีดีดีพอยเข้าแล้วมา
เออไปไปซื้อซื้อซื้อสีขาวนะ
ไอ้เหี้ยอะไรนะเรียกเรียกเรียกว่าอะไรนะ
ซื้อสีขาวสีขาวสีขาว
เรียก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 
เยี่ยมขี้เกียมขี้เกียม
ขี้เกียจขี้เกียจ โอ้ยไอ้เหี้ยมีขี้เกียจซื้อมีดทองดีกว่าไปไอ้สัตว์
เนี่ยถ้า ถ้าสมมติว่าไปเล่นเดี๋ยวไปถ้าเกิดวันไหนมึงไปเล่นออเปอเรเตอร์นะมึงเล่นตัวนี้เลยนะบอย มึงเล่นตัวนี้เลยอันนี้นัดแนะไว้ก่อนนะนัดแนะไว้ก่อนสมมุติว่ามันมี custom แล้วมันมีแข่งขำๆเนี่ยลงนะ
อ่าอย่างนี้คุยกันได้อยู่
เกมเนี้ยโหมดเนี้ยโหมดเนี้ยเอาโหมดเนี้ย
เออเออเออ
อีสัตว์โอ้โหนึก
เออเอาแบบมันๆนัวๆ
โอ้โห
เออเออเออ
นึกว่าจะแบบเออไม่ไม่ลงนะเว้ยอะไรเช็ดแม่ลงอยู่แล้ว
หายละ
เออไอ้เหี้ย คนมันเยอะโอ้ยสองคนนี้มันนะมึง
เวลาบูมมันไม่เอาคำว่ากำแพงนะเราไปอินเตอร์เราจะ the wall the wall
โอ้เย
เออ่ เหี้ยดูเท่ดีว่ะ
เฮ้ย
ดูแบบ อินเตอร์ดีว่ะ
The Great War อะไรก็ว่าไป
The wall fighting นี่
หุยมีกูมีกู เฮ้ยไม่ใช่มีขาวอ่ะ
ผมปิดเสียงเล่นนะ
เอามาบนสกอร์มาบนเฮ้ยปิดเสียงทำไมอ่ะ
อ๋อ
เอาเฮ้ยทำไมกด
เนี่ยโคตรเท่อะ
ทำไมกดเอ็มไม่ควงอ่ะ
บอยบอย scroll เมาส์ scroll เมาส์เพื่อน scroll เมาส์
แล้วกดแล้วกูกดแล้วกูกดแล้วเพื่อน
กองเมาส์จริง
ห่วงทั้งวันเลยสัส
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมทำไมมีไม่ควงวะเฮ้ยทำไมมีกูไม่ควงอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมึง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 ยิงไปก่อนนะมึงยิงไปก่อนกูไม่ว่างเซ็ตปุ่มแบบเฮ้ยปุ่มคูไม่อยู่ไหนวะ
โอ้ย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 
มันเข้าไปแล้วพี่
ปุ่มคูไม่อยู่ไหนวะ
พี่กินหลัง
ปุ่มคูไม่อยู่ไหนวะ
พี่กิน
ปุ่มคูไม่อยู่ไหนวะ
มันคือมันคือตัวไอมันคือตัวไอ ยับยับ
แต่ผมคุยกับคนดูมานะ
โอ้ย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 แปดแปดแปด
ผมคุยกับคนดูมาว่าช่วงหลังๆนี่มีแต่บอท
ผมสอง
โอ้ยมันเอาโล่มากล้าใน
แต่วันนี้
เฮ้ยรอใหญ่กูรอใหญ่
ไซต์เราในไซต์เรา
เฮ้ยหลังคาตัวนึง
กูรอใหญ่กู
หลังคาตัวนึงนะ
เออ
ถังรถถังให้กูทีกูไม่ไหวแล้ว
พี่มันกำลังโยกมาตีสอง
เฮ้ยจังหวะนี้เจาะ
ขวาขวาบนขวาบน
โอ
เฮ้ย้
เย็ดแม่มันเห็นที่ปากเกิดแล้ว
โอ้รถถังเข้าไซด์ช่วยใครไม่ได้ช่วยใครไม่ได้รถถังเข้าไซด์
จะไปตีหนึ่งผมจะไปตีหนึ่ง พี่แทนเราไปตีหนึ่งกันพี่
สวนสวนเออต้องสวนต้องสวน
ใช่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 จังหวะนี้ต้องไหลไปซีหนึ่ง
เฮ้ยอย่ากดเกิดนะเว้ยมันมันดักอยู่มันดักอยู่
เฮ้ยเหี้ยผมโดน
เออกูเกิดไปแล้ว
นี่เรียบร้อยใครกด
เต็มเต็มเต็มเลยเต็มเลยข้ามถนนแล้วพี่บอล
อยากอืมกูหมั่นไส้มันไอ้สัตว์
ไม่กลัวไม่กลัว สมองสมองสมอง
อยากได้มากมั้งไอ้เฮียเนี่ยไอ้สัตว์ฮะไอ้เฮีย
รถถังที่นี่มันเล่นตั้งแต่เริ่มเลยนะเว้ยมันยังไม่เลิกเล่นเลยนะเว้ยรถถังเนี่ย
กูอยากเอา engineer ไปยิงชิบหาย
กูไหลเอาทีหนึ่งกูไหลเอาทีหนึ่ง
เฮ้ยซีหนึ่งแล้วป่ะพี่แตะซีหนึ่งแล้วป่ะ
เออไม่อยู่ไม่อยู่
หนึ่งแล้วป่ะแตะแล้วป่ะแตะแล้วป่ะ
โอ้ไอ้เฮียนี่มัน เฮียเล่นดักอยู่ชั้นสองในไอ้สัตว์อีเฮีย
เออ
โอ้ หนัก
เดี๋ยวถ้ามีอีกเกมผมว่าเราย้ายเกมได้เลยพี่
กูบอกเลยว่ารถรถถังมาเรา
เชื่อผม
engineer สี่คนเนี่ยมึงยิงคนละเม็ดได้ระเบิดแล้ว
รถถังมันยังเล่นแบบไม่ไปไหนเลยนะ
เออรถถังตัวเดิมเลยยิงอยู่มันไม่มีใครพังเลยเว้ย
ไอ้บอยภาพร้อยห้าสิบห้าตัวอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน
ไม่มีเลยว่ะ ยังไม่ warm ยังไม่
<laughs>
warm เว้ยยังไม่ warm เว้ย
จริงจริงจริงยังไม่ได้ warm พี่ยังไม่ได้ warm
เขาบอกว่าห้องเมื่อกี้ top ห้าร้อยหมดเลยว่ะ
ใช่เหรอ
เออเนี่ย
เขาห้าร้อยแต่ว่าฝั่งตรงข้ามนะถ้าตะกี้บอกเขาห้าร้อยแล้วอยู่ฝั่งเรานี่ไม่ใช่นะ
ใช่ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ผมค่อนข้างมั่นใจเลย
เฮ้ยโถ top ห้า
แพ้รถแพ้รถถังไอ้เหี้ยเมื่อกี้แพ้รถถัง
top top ห้าลง
จริงครับ
top ห้าร้อยเฮียแล้วเล่นเยอะๆเหมือนซีซั่นหนึ่งก็ top ห้าร้อยวะหู
เหี้ยปัญญาอ่อนนั่งเล่นรถถังไอ้สัตว์ไม่ไปเล่น
ไอ้สัตว์ ไอ้เฮีย
World of War Tank ไว้สัตว์ เหี้ย
เออชื่อก็คุ้นๆเอา
<laughs>
ไอ้เหี้ยโคตรส่วนตัวเลยส่วนตัวสัตว์
งี้ดีกว่า
เล่นแม่งอยู่นั่นน่ะรถถังไอ้สัตว์
มี ไอ้เหี้ยมีมีเขาเรียกตรงนี้มีแต่ความอคติหรือว่า
อ๋อเนี่ยมันมีให้เลือกรถ เอ ที วี ด้วยไหนกูลองเลือกดิเป็นไงวะไอ้เหี้ยกูเกิดหลังสุดเลย
<laughs> อ๋อ
เอา
ไอ้สัตว์รับกูมาละ ขออนุญาตแซงด้วยน้อง
ผมแซงผมแซง
ๆมาแล้วไอ้เหี้ยมาดิ กูถึงกูมาชิด
เอาดี
ไอ้บอยไอ้บอย ไอ้เหี้ยบอยมึงเอาเผาดิ
ตอนนี้หนึ่ง
สวย ตายสอง
เต็มเลย ตอนนี้อยากเก็บเรือข้า
อุ้ยตายสาไอ้เชี่ยมันเอา อาร์ พี จี ยิงกู ตายสุดล้ม
ชุดแมป ชุดแมปชุดแมป
สุดแบบล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว
กิน โอเคโอเค
มาเลยน้องมาเลยมาหาพี่
ลงสองลงสองลงสอง มึงยิงมึงยิงขวามึงยิงซ้ายไกลไปนะ
เออกูยิงอยู่
สวยเพื่อน
เจ็บสองตัวเลยเจ็บสองตัวเลย
ตายตัว
โดดยัดกูเออ
ไอ้กินซ้ายหลังมึงซ้ายหลังมึงกิน
ล้ม มึงไหวกูไอ้สัตว์มาดิเฮีย
โอ้ย ไอ้กินตรงนี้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 ตรงมากูสวย
หลบแล้วหลบแล้ว
มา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 
บอยมันต้องเกิดมาบอย
เกิดนะ ฝากเกิดตรงนี้ไว้
ล้มหนึ่ง
โอ้หน้ากำแพงเลยนี่หว่าไอ้กีหน้ากำแพงมึงเลย
โอ้โหลูกซองไอ้เฮียไม่มีปืนเล่นแล้วมั้งไอ้สัตว์
ดักหน้าแม่ง
เหี้ย
ล้ม เฮ้ยหลังเข้ากูเฮีย
สวย
เออโดนไฟกูไอ้สัตว์
หมอยิงนี่หมอหมอยิงนี่หมอ
ไอ้หลัง
เออหมอหมอหมอชุบกู โอ้โหแม่มีเวลาไปหักคอเขาใครวะมึงชื่ออะไรเนี่ย
เฮ้ยเอาดีพี่แทน
เฮียไม่ใช่หมอก็ชุบอ่ะ
แล้วเพื่อนยิงพี่นั่นน่ะ
มึงหักคอทำไม
เฮ้ยมันนอนอยู่
แม่งยืนอยู่ตรงหัวเราไอ้ก้าไอ้สัตว์กูรอดได้ไงวะ
มันนอนอยู่
โอ้โหไปหักคอเขามันเสียเวลาตายโศกเลยเนี่ย
อ๋อมันไป finish shot เหรอ
เออไปหักคอเขาไอ้เหี้ยตัวตาย ล้ม ล้ม ล้ม
ล้มเฮียอะไรสัตว์เอากูด้วย
ล้ม
เออหน้ามึงกินตัวหนึ่งนักธนูอ่ะ
เฮ้ยยิงตาย
โอ้หลังยิง
ล้ม ล้มแล้วล้มแล้ว
ช่วยด้วยครับผมโดนสุย
เออสวยสวยสวยดันไปดันไปดันไป
ล้ม
หมอหมอหมอมาด่วนหมอเออตรงนี้โล่งตรงนี้โล่ง
ล้ม
ใครอ่ะใครอ่ะ
โอเคสวยครับพี่หมอ
พอได้
ล้ม
ผมเอาให้เลย
ไอ้บอยไปบอลหลีเข้าตะกูได้ล้ม
เอาให้มายิงจริงจังยิงยิงเคาะไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยไปปรับ single mode ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไอ้เฮียกินตรงนี้มีเกิด
ได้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 
ไม่
เฮ้ยตรงตรงซ้ายมีเกิดตรงซ้ายชุบกันอยู่เนี่ยตรงที่กูปิ๊งเลยเนี่ย
เออเออเข้าใจเข้าใจ ล้ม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 มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งกูติดขาอยู่
โอ้โหโอ้โอ้โอ้โดนแฟดครับโดนแฟดครับพี่
เฮ้ยมึงมึงไอ้เกิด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 กิน
ล้ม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 
ที่เกิดยัง
ใจเย็นนะเดี๋ยวเอาให้
ครับ อยากไปเจอก็บอก
ตายเถอะกูไอ้เปรตเอ้าแม่งยิงหลบกูทิ้งโอ้โหโกรธเลยไปเพื่อนเราขึ้นไปแล้วเพื่อนเรา
ดีแล้ว
ไม่มีคนแล้วนี่
ขึ้นไปแล้วเพื่อนเราขึ้นเนินไปแล้วเพื่อนเราขึ้นเนินไปแล้ว
โอเค
ดัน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 
มาเลย
เพื่อนเราขึ้นเนินไปแล้ว
ข้างล่างตัว
กูเห็นมาเต็มเลย
หรือไปขวาหรือไปขวาปะหรือไปขวาปะ
ล้มหนึ่ง
ปักเกิดก่อน
ขวาเนี่ยจะเล่นได้ปะ
ล้มสอง กูขาว
ขวาไม่เคยมันทางแคบนะ
เนี่ยขวาเนี่ย
แต่เราก็ไปโอเค
ล้มสาม โอ้ยหลังยิงกู
โอ้ย แม่งมาเลยเฮีย โอเค เดี๋ยวต้องพูดว่าโอเค
<laughs> เฮ้ยมึง
แม่งเหยียบแม่งเหยียบ
ไม่มัน
reset
ไฟกูตาย
reset ลงท่อ reset ลงท่อเราอะ
โอ้โหไอ้เฮียเราเกิดไกลมาก
เฮ้ยเพื่อนเข้า บีหนึ่งนะพี่เพื่อนเข้า บีหนึ่งได้แล้วนะ
ใช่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 เราต้อง reset ลงท่อปะจังหวะนี้แล้วอ้อมอ้อมเข้าปีสองอะอ้อมไปอ้อมอ้อมฐานมันอะไกลไปปะวะ ให้เดี๋ยวกูไป กูเอง
ไปเดี๋ยวไปมึงไปมึงไปมึง
ไปเลยไปเลยไปเลยได้ไปด้วยกันเนี่ย
ยึดใกล้เรานะมันยึดใกล้เรา
ไอ้เหี้ยโคงมีโคตรเพลินเลยว่ะ
เออกูไม่หยุด
ชอบเลยวิ่งทางไกลได้ควงมีดเหรอ
โอ้ย
เออไอ้เหี้ยได้ใช้แล้วว่ะมีดอะ
เฮ้ยให้ปักเกิดตรงไหนบอกนะ
มานี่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 มามาในขวามาในขวานี้ ตรงนี้ก็ได้ไป
เฮ้ยข้างหน้า
ข้างหน้าข้างหน้า
เจ็บมากเจ็บมาก
เดี๋ยวผมกำลังไปด้วยนะผมกำลังไปด้วย
ตาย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 
ล้มหนึ่ง
รอผมแป๊บ
ตายตายตาย
ล้มสอง เฮ้ยได้พี่สองแล้ว
สวยจัดพี่สวยจัด
ได้พี่สองได้พี่สอง
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เฮ้ยโอ้โหแม่
โอ้โหไอ้ไอ้บอยล้มแล้วไอ้สัตว์ไอ้ไอ้เกณฑ์
สี่ตัว
ไอ้เกณฑ์
เออ
ไปไปยัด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 แทน
พี่มันยัดมันไป
แทนมันยัด
โอ้โหไอ้เหี้ย บาซูก้ากูไอเราเกิดได้เราเกิดได้เราเกิดได้เออเออเออโอ้
กูรออยู่กูรอเอ้ยเฮียถอยลงมา
ไม่ลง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 ครึ่งทางแล้วเพื่อนครึ่งทางแล้ว
เออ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  พยายามอยู่ นิ่งไว้
ซ้ายมือซ้ายมือไอ้เก่งไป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 
โอ้โหไอ้เฮีย
เอ
ไอ้เฮีย
อสักที
เฮ้ยจังหวะนี้กูว่าเราไหลสายไวได้ป่าวะ
มากูมากับมึงแล้วกูมากับมึงแล้ว
ล้มหนึ่ง
ไอ้เก่งเข้าไป
เอาเอาตาม
ล้มสอง
เก่งเก่ง กูยิงกูยิงไม่ตายเข้าไป
ล้มสาม
โอ้แม่ง
ล้มสี่
กู
ล้มห้าแม่มาดิสัตว์พ่อมึงไงเหี้ย
แม่งระเบิดพิซซ่ากู
ล้มไปหนึ่ง
โอ้ยเพื่อนกระเด็นยับเลยสัตว์ <laughs> แต่เพื่อนกระเด็นอยู่กันได้อะเหยียบไปเลยเหยียบไปเลย
เต็มเลยครับเต็มเลย ข้างล่างเยอะสัตว์
ไปนะโบ
กล้ามลงไปงั้นเลยเหรอ
จะได้แล้ว
วู้
เออ
ไอ้เหี้ยจบ
ไม่ยากอย่างที่คิด
เอ้ย
เฮ้ยแต่แต่จริงๆ wave wave ที่เราเล่นเมื่อกี้
เฮีย
wave สองอะเล่นยากจริงด่านเนี้ยถ้าผ่าน wave นั้นนะ wave ท้ายยังง่ายกว่า
เฮีย เล่นเล่นตัวรถถังที่ไม่มีรถถังไม่เป็นไรเดี๋ยวเกมหน้าเอาใหม่
เออเอ้ย ค่อยยังชั่วไอ้สัตว์
ก็ยังชั่ว
แต่ เอ เค แดงอะสวยนะก้าที่ว่า
เอ เคแดง
เอ เอเคของคารัมบิดอะ
แล้วเอาอีกแล้ว
อะไรนะสวย
ผมผมซื้ออยู่แล้วพี่ผมซื้อมา
เอาอีกแล้ว
เออ
แล้ว
เออพี่ก็มีแล้วไอ้เฮียใช่
อีกสองวันนะพี่หมดนะ
มีซื้อแล้ว
อะไรหมดแล้วนะ
อยู่ในตัวแล้ว
เอเคเหรอไหนวะเอเคเหรอ
เออใช่ เอ เค สวยลองดูดิ
กดเลยพี่กดเลย
ไหนอะ
เอ เคของคารัมบิดอะ
อันไหนวะ
เอ เค ของคารัมบิดอะลองลองดูดิ
แลคาลัมบิดพี่ที่ผมใช้
ใช่เห็น
อ๋อแล้วเอเคโอ้
เอ เคป่ะใช่ใช่ เอ เค สวยมาก
ไม่เอาเก่าเก่าไม่ชอบ
แต่แต่ แต่จริงๆมันมีปืนที่
เขา
มันมีปืนที่สวยกว่านี้เว้ยมันคือปืนน้ำแข็งเว้ยแต่ว่าไม่ได้เปิดซิกอะโคตรสวยเลยนะ
รอแผ่นใหม่รอรอแผ่นใหม่รอแผ่นใหม่
รหัสใหม่อะรหัสใหม่อะ
ร้อนใหม่ดีกว่า
เออมันขายอยู่แล้วไอ้เหี้ยเกมเหี้ยพวกเนี้ยมันหากินจากตรงเนี้ยแหละ
เออของมันต้องหาไง
หากินจากนี่แหละคนใกล้ตัวนี่แหละไอ้เหี้ยเอามา ไอยากันเอง
<laughs>
หากินกันเอง
ไอ้เหี้ยด่านเนี้ยรถถังเยอะเลยอะไอ้แทน
ใช่
ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย
วิ่งมาหน้ากูล้มหนึ่ง ล้มสองเอ้ยที่โดนที่อะไรอ่ะ
มันสไน
แม่งใส่คูณหกยิงกูด้วยไอ้สัตว์
ไปไอ้แทนดีกว่าซ้ายดีกว่า
<laughs>
ฮิวเพื่อนฮิว
แม่นดาว
ใครบังกูใครบังกู
คอมแบทคอมแบท
โอ้ยกูโดนยิงโคตรไกลเลยเฮียปืนอะไรวะ เอ็ม สี่ ข้ามโลกหากูเลย
โอ้โห ไม่โดน
Medic Medic come on Medic กูทำงานแล้ว
คุยกูจะได้ปักสักทีไหมเนี่ยไอ้เหี้ยทุบดิ
ชุบดิ
ไอ้แทนมีมึงคนเดียวเนี่ยกูนอนอยู่หน้ามึงเนี่ย
ไหนอะ มึงอยู่ไหนอะ โอ้
ซอกหลืบหินเนี่ย
มึงว่ากูจะชุบได้เหรอเพื่อน
ไอ้เฮียนี่มึงไม่เล่นเฮียเลยดิไอ้สัตว์
ได้ดิวะ
มีตัวเหรออ๋อเห็นแล้ว
โอ้ย
ได้มีตัวนึงยิงเนี่ย
ล้ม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 สองเกิดมาเพื่อนเกิดมากูรออยู่ อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ไหนวะเอาแม่งก่อนดิ
เห็นไหมเห็นเห็นตรงติ๊กกูบ้านมีตัวหนึ่งนะไอ้แทน
ใช่เหรอ
เออมีตัวหนึ่งใช่
นี่เดี๋ยวยิงกันตันไป
อยากเห็นว่านอนนอนอยู่นอนอยู่ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้เลยฝั่งขวาเพื่อนฝั่งขวา กูวิ่งกูวิ่งชาร์จกูวิ่งชาร์จ
ไหนว่าไม่เห็นมีใครนอนเลยเฮีย
เอาใช่เหรอมันตายเหรอแสดงว่ามันตายเฮียเมื่อกี้
โอ้ไอ้ที่หลอกกูมาโดนฆ่าไอ้สัตว์ไอ้ที่หลอกกูมาโดนฆ่า
<laughs> รอมาโดน
กูไม่เห็นมีใครเลยไอ้เหี้ยข่าวปลอม
แล้วจอกูเดินมานั่งเลยนะเว้ยเฮีย
ไอ้ที่หลอกกูมาโดนฆ่า
อ้อมมันอ้อม
ไปหาหาทาง
เฮ้ยกูอยู่บีสองเกิดกูดิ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 เกิดกูเกิดกูเกิดกู
เราจะไปปีสองเหรอ
ไปไม่ได้เลยอ่ะ
กูอยู่บีสองเลยเนี่ยอยู่อยู่ข้างในบีสองเลยกูตอนเนี้ย
มึงนอนเข้าไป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 มาแล้ว
เออกูกูไม่คอมแบทกูไม่คอมแบทวางในข้อข้างบนเลยบอยมาวางในข้อในนี้มาวางในข้อในนี้ในนี้
มาแล้ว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 
ไม่ได้ไม่ได้ยังยังไปไม่ได้กูเหี้ยติดรถถังอยู่
ในนี้
กูขึ้นแล้วกูขึ้นแล้ว
ล้มสองยิงในข้อแล้ว
โคตรโยนเลยเหี้ยกู
เฮ้ยข้างใต้ตีนเราตัวหนึ่ง ใต้ตีนเราตัวหนึ่ง
ยิงในข้อแล้วเออ
ตายแล้ว
เออตรงมือแทนเพื่อนตายยัง
ตาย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 
สวย
ไอ้ที่ตกใจ ทำไมหมดนี้มีเสียงเท้าเพื่อนด้วยวะ อ๋ออ๋อ
สวยเลยพี่แอน
อ๋อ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 
สวย
โอ้
อ๋อ
ไอบอยมึงเกิดก่อนแล้วปากนี้เตรียมปากนี้ข้อต่อนะทีข้อมึงจะหมดแล้วบอยซ้ายมาบอย
หลังคาหลังคาหลังคา
โอ้โหเฮียเหลือหนึ่งบอยตรงนี้
ปักแล้วกูปักแล้ว
สวยสวยสวยวิ่งมาหามึงสองตัวบอยตัวขวามือ สวยเพื่อน
โอ้โหเชี่ยวจากไหนไม่รู้ตัวนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกิดได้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 
จากตรงนี้จากตรงนี้จากตรงนี้สองตัวกิน
เออกูเกิดมาแล้ว ล้มหนึ่งเพื่อนล้มสองเพื่อน
โอ้ยกู
โอ้ยเหี้ยข้างในเยอะข้างในเยอะข้างในเยอะ
เกิดแล้ว
ล้มสามเพื่อน
กีหลังกีหลังนอนอยู่หลังมึงเลยนอนอยู่
ในบ้านสองตัวในบ้านสองตัว
ล้มสี่เพื่อน
ขวาตัวนึง
ล้มห้าเพื่อน
เออ
ขอจัด
เฮ้ยแต่ไม่ไม่ไม่จริงๆเราสวยแล้วเว้ยเพื่อนเราได้บีหนึ่งเว้ยเราสวยแล้วเราสวยแล้วเพื่อนเราได้บีหนึ่งเว้ยเราไปป่วนไงไหลมาเพื่อนไหลมาไหลมาไหลมาเพื่อนไหลมาไหลมา
ไอ้ที่แม่งโดดใส่กูโดดนอนเลยแบบ
หลังคาล้มหนึ่ง
เฮ้ยมันจะอ้อมมันจะอ้อมเข้าซีหนึ่งแล้วนะ
ขึ้นหลังคาก่อน
เฮ้ยมีคนนอนอยู่ไอ้เหี้ยบนหลังคานอนอยู่ตรงนี้เล่นปัญญาอ่อนเดี๋ยวกูตบเลยเหี้ยโลนไอ้สัตว์ควาย
ขึ้นหลังคาก่อนขึ้นหลังคาก่อน อ้าว ไปขอของรถทั้งนั้นรถโดนด่า
เหี้ย เออ <laughs> แม่งนอนอยู่ไอ้สัตว์
รถบอกอะไรไป ลงแล้วเราเดี๋ยวผมขับให้ไป
เจ้า
แล้วไปข้างหลังยิงวะ
ชิบอยากชอบรถเลยว่ะ
พี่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 
เฮ้ยเฮีย
พี่พี่
แม่งใช้แต่รถถังไอ้เฮียเล็กซ์ห่าอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูรีบไป
ไอ้เฮียดูแล้วลืมสกอร์แม่งที่หนึ่งเลยนะไอ้เฮีย
โอ้โหที่ระยะ รถถังมาแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ขวาขวารถถังอยู่ขวาเป็นรถนะนั่นนั่นนั่นอุ้ย นี่รถถังนี่ละ
อยู่ไหนแล้ววะ อ้าวไม่มีเพื่อนนี่หว่าไอ้สัส
ให้ผมลง
ไหนวะที่หาไม่เจอ
โอ้ เฮีย
ไอ้หลังก็มีนะน่ะ
ใช้มีดโคตรเพลินเลยว่ะมีความสุขกับการใช้มีดมากเลยว่ะเพื่อน
คือมันมี engineer เฝ้ารถถังอยู่ด้วยมันก็ยิงแบบระเบิดยากหน่อย
มาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วอยู่ใต้อยู่ใต้นี้เลยตรงที่ mark เลยนอนอยู่ ออกซ้ายมันออกซ้ายไปแทนซ้ายหลังเออนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้น
เฮ้ยสวยแทน
ฆ่าไปคนหนึ่งฆ่าไปคนหนึ่ง
แตก
เอ่อ
ระวังนะอันตรายนะ
ไอ้กินเราจะลง missile ซีหนึ่งหรือเปล่า
โอ้ยเฮียหลัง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 
โอ้ยโดนรถเข้าซอยมาอีกแล้ว
missile ซี สองสิไม่ ซี หนึ่ง
โดนรถเข้าซอยมาอีกแล้วไม่หยุด
แบบ พังพังมันไปเลยอ่ะ
นี่บอกเลย
เออไอ้ก้าความคิดดีว่ะ
recon หมด recon หมด
เฮ้ย
recon หมด
ไอ้ก้ากูว่าความคิดความคิดดีนะ
ฮะ เอาเลยป่ะสองลูกของพวกเราพี่เราจะเอาซีสอง
โอ้โหหลังหลังยิงอีกเปิดปุ๊บโดนปั๊บ
หรือ หรือ
ใต้ตีนเราใต้ตีนเราใต้ตีนเรา
ผมว่าซีหนึ่งไปเลยดีกว่า
เออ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 อ่ะกล้ากล้ากล้ากดเลยกล้ากดเลยเดี๋ยวพี่
ใต้ตีนเรายังนอนอยู่ยังนอนอยู่
โอเคโอเค
กดตามให้
เปิดปุ๊บโดนปั๊บ
ไม่ทันพี่ใครกดไปแล้ววะนะ
โอ้โหจะใครว่าปาเนี่ยเข้าซอยเอาแบบเสียง
เลื่อนลงไปแล้วว่ะ
เพื่อนตรงไหนวะ
โอ้มันขึ้นมาอีกแล้วตลอดเลยไอ้สัตว์พอกูเจอเจอจังหวะแบบเหี้ยเซอร์ไพรส์ตลอด
ลงซี สองต่อลงซี สองต่อ
ไม่เล่นแล้วบนเนี้ยไม่เล่นแล้วโดนตลอดเลยเหี้ย ไม่ขึ้นแล้วอย่าฝืนทุกคนอย่าฝืน
ลงไปแล้วเหรอ อย่าเปิดนะ
กูไม่ขึ้นแล้วตรงเนี้ยกูลงแล้ว
โอ้โห
กูปักเกิดได้แต่กูไม่อยู่แล้วกูไปเออลูกซองยิงอีกแต่ละคน
โอ้
ไอ้เหี้ย
กล้ากดใส่ที่ไหนอะ
ผมกดซีซีหนึ่งไปอะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่กดต่อฮะ
เสียงไม่มีเหี้ยอะไรให้กูเลย กูเลงตั้งนานไม่โผล่ไอ้เหี้ยรู้ตัวที่อยู่ใกล้แบบไม่มีเสียงคุยเลย
อ่ะพี่กดใส่ซีหนึ่งแล้วก็พี่กดใส่ซีหนึ่งแล้ว
เหลือเชื่อ
อ่าอ่า ก็ไม่เอาโอทีตรงนู้นว่ะ
พี่กดแล้วพี่กดแล้วก็
พังไหมน่ะ
ไม่พังปะ
พังแล้วพังแล้ว พัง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 
อ้าว ตาย โอ้ยสายนู้นระเบิดแล้ว
เนี่ยต้องเอา
สายซีหนึ่งระเบิดนะ
กูก็ลืมไปว่ากูยัดหน้ามันเลยด้วย
ไม่มีเสียงเหี้ยเลย
อ้า
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยคืออะไรอ่ะ
โอ้ยเฮียโดนอันตีไอ้สัตว์
สี่สอง โอทีป่ะ
เออโอทีใช่
หลอนไปหมดไอ้เหี้ยเกมตอนนี้
มาแท้ไอ้เหี้ยรถ
โอ้โหรถมาอีกแล้วไม่ทันเลยทำอะไรเลยเจอรถอีกแล้วคือรถแม่ง timing ดีมากมันชอบมาจังหวะที่แบบ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเราไม่พร้อมอ่ะกูไม่พร้อมอ่ะ เร็วยิงยิงก็ไม่ทัน
ห่วยเลือดน้อย
เจอมันเรียกแล้ว มีมีใครมีวิสัยเหลือพี่
missile คืออะไรวะ
เลขห้าเขียน
ulti อะ ulti อะ ulti มีปะถ้าไม่กดตอนนี้จะแพ้แล้ว ต้องปักเกิดใหญ่ว่ะข้างในนะต้องปักเกิดใหญ่ว่ะ
ไอ้เหี้ย
เออไม่เอารถมาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮียคือมันมีตัวนอนอยู่บนหลังคา มึงไม่ยิงมันให้ตายสักทีวะเพื่อนรอปล่อยไว้ทำเฮียอะไรสัตว์ให้มันนอนเป็นรากมะม่วงเหรอเฮีย
อ่าหมด
เล่นที่มือร้อนที่หัว
<laughs>
โดนรถอย่างเดียวเลยปัญหาคือรถแล้วรถแม่งกูเล่น Engineer กูก็ยิงไม่ได้อะคือมันซิ่งมากเว้ยมันแบบจรวดตามไม่ทันนะไอ้เหี้ยโคตรไม่ balance อะเกมอะ
ไอ้ก็ ได้ try ว่ะ
เกิดมาเพื่อจะเกิดมาเพื่อแบบกูรอโฟกัสรถเลยโดนคนอื่นยิงตาย
ไอ้ ไอ้เหี้ยที่หนึ่งฝั่งแม่งอะใช้รถถังอะแม่งซัดไปร้อยตัวแล้วน่ะ <laughs> ไอ้แค่เข้มึงคิดดูเลย
เออรถ รถแม่ง โอ พี จริงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรพับจีเหรอ
เออ
ออกเกมเลยเหี้ย
พับจีแล้วค่อยวาโลเหรอ
ใช่ใช่
เฮียเล่นสามเกมเลยเหรอวะของจริงวะ
เฮ้ยไหวชิวเพื่อนนะโถวันนี้เอาวันนี้วันนี้ทัวร์ใหญ่อะเขาเรียกคอนเทนต์หมดไงเติมเติมคอนเทนต์
เออเฮีย
<laughs> เออเติมคอนเทนต์หน่อยเฮียเดี๋ยวไม่มีลงไอสัตว์